น้อยทำสวนสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ แม่น้อยจะพามา ดูแลมะม่วงน้ำดอกไม้ของแม่น้อยนะคะ ที่ปลูกมาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ ต้นก็จะสูงประมาณ สาม เมตรนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ เกือบ สาม เมตรค่ะ ทรงพุ่มก็จะ เนี่ยค่ะ ทรงพุ่มก็จะใหญ่ เห็นไหมคะ ทรงพุ่มก็จะใหญ่ เพราะว่าแม่น้อยได้ตัด ตั้งแต่ตอนเล็กๆอะค่ะ ตัดกิ่งแค่นี้ ตัดให้เขาแตกใช่ไหมคะ อันนี้ก็ตัด เขาจะมีมาสองง่ามอย่างเงี้ยสองกิ่ง แม่น้อยตัดตรงนี้ ทีหนึ่งเขาก็แตกออกมาสองกิ่ง แล้วก็ตัดตรงนี้ทีหนึ่งเขาก็แตกมาสามกิ่งใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ทรงพุ่ม แบบนี้เนาะ ทีเนี้ยใบเขาเยอะเกินค่ะ สามปีแล้วยังไม่ออกลูก เขาจะเรียกว่าบ้าใบใช่ไหมคะ แม่น้อยก็เลยเนี่ยค่ะ ทำการเด็ดใบเขาออก เด็ดออกไป แล้วก็แขนง พวกแขนงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แขนงอย่างเงี้ย ต้องเอากรรไกรมาตัดนะคะ เนี่ยค่ะ แขนง แล้วก็ ใบเขาออก เดี๋ยว เห็นไหม เนี่ยค่ะ เอาใบเขียวๆที่เขาอยู่ที่ บริเวณลำต้นนะคะ เอาออกไปเลย เนาะ ให้เขาอยู่แต่เฉพาะส่วน ส่วนที่เขียวอ่อนนะคะ เขียวเข้มเนี่ย แม่น้อยจะเอาออกไปเลย ลองดูนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวผลเป็นยังไงนะ แม่น้อยจะ มาอัปเดตให้ ได้ดูนะคะ แต่แม่น้อยคิดว่ามันน่าจะ work นะคะ บ้านแม่น้อยฝนยังตกอยู่ค่ะ น่าจะเป็นการช่วยทำให้ ต้นเขาโปร่งเนาะ แล้วก็น่าจะช่วย ทำให้เขาได้ติด ช่อดอกให้เรานะคะ เนี่ยโปร่งขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้บ้าง เนี่ยค่ะ ใบเขาเยอะมากค่ะ ถ้าเรารอให้เขา สลัดใบเอง นานนะคะ แม่น้อยก็เลยคิดเองนะคะว่าช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาได้สลัดใบเร็วๆ เพื่อที่จะให้อาหารเขาไปสะสมที่ยอดเนาะ ให้เขาได้ มีลูกให้เรานะคะ นี่ก็ธันวาแล้ว ถ้าเขา อุ้มท้องตอนเนี้ย เราก็จะได้กินทันเดือน มีนาเมษา โอ้ย เหยียบบล็อก ถลายลง <laughs> อ่ะต่อค่ะ นี่นะคะ เด็ดออกให้เขา ก็ไว้ที่โคนต้นค่ะ ให้เขาเป็นปุ๋ยไปเลย หมดยัง ด้านบนนี้ยัง ไม่ได้เอาออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เด็ดออกให้หมดนะคะ ให้เขาโปร่งเลย แม่น้อยมาเอาเครือยะนางออกให้เขาด้วยค่ะนู่นนะคะ เอาไปจัดกลุ่มให้เขาอยู่ตรงนู้นนะคะยะนางค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมะม่วงไป แต่ถ้าเขา ต้นโตกว่านี้หน่อยก็ถ้ายะนางเขาจะเลื้อยมาแม่น้อยก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยนะคะ แล้วเขาจะได้อาศัย กิ่งก้านของมะม่วงในการพันขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้กิน สองอย่างเลยเนาะ ทั้ง ทั้งย่านางทั้ง มะม่วงนะคะ แต่ตอนนี้เขายังเล็กแม่น้อยต้อง ให้เขาอยู่ แต่เขาไปก่อน เหลือตรงโน้นข้างบนค่ะ นี่ค่ะ ใบ ใบที่หล่นลงข้างล่างก็ กวาดกวาดไปที่โคนนะคะ กวาดกวาดไปไว้ที่โคนต้น แล้วก็นี่ค่ะ น้ำหมักเปลือกผลไม้ เอาเฉพาะเปลือกนะคะ เอาเฉพาะเปลือกเนาะ เนี่ยค่ะ โรยโรยรอบๆโคน โรยโรยรอบรอบรอบโคนเลยค่ะ อันนี้คือใต้กระถางของ ของเนี่ยค่ะ เอ่อย่านางก็โรยให้เขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ลงมาดูดกินเองนะคะ จะใส่ในกระถางไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตายเนาะ ใส่ด้านล่างค่ะ เรียบร้อย เห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่ โปร่งขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็นไหม นี่ก็ปล่อง รักโลกของแม่น้อย มีอะไรบ้าง อ่า กิ่งมงกิ่งไม้ มะพร้าวใส่ไว้ไม่เป็นไร อ่า นี่ค่ะ เห็นไหม ใต้ต้นมะม่วงก็จะมีกระถางหมักดินหมักอะไรของแม่น้อยก็ว่าไป ตัก ตักน้ำหมักใส่ในกระถางหมักนิดนึง ดินหมักนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้จะไปเทใส่ ใต้กระถางของ ผัก เขาเรียกผักเอ่อ อะไรนะ ลูก เขาเรียกผักอะไรคะเนี่ย ตำหยาน ตำหยาน เคยได้ยินไหมคะ ตำหยาน ตำหยานนี่แม่น้อยหิ้วมาจากโคราชนะคะ เขาจะมีลูกแบบหวานหวานฝาดฝาดมันมันค่ะ เอามาต้มหรือกินสดก็ได้นะคะ ลูกเขาเนี่ยค่ะ แต่ว่าพื้นที่ทางภูเก็ตทางใต้เราเนี่ยฝนตกทั้งปี เขาเลยไม่ติดลูกให้เรา แม่น้อยก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้แล้วให้อยู่กับ ให้อยู่กับ ให้อยู่กับเอ่อเนี้ย ให้ ย่านางไป อยู่กันไป อ่ะ เทน้ำให้เขาหน่อย เรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวก็ รอดูผลงานนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาด้านบนออกอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยใบเขียวๆเนี่ยค่ะ จะ เด็ดออกให้เขาโปร่งๆเหมือนแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย ให้เขาโปร่งๆเนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ